ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มตรงนะครับผมตอนนี้กำลังที่ออกเดินทางไปเที่ยวภูทับเบิกครับพี่น้องนะการท่องเที่ยวครั้งนี้ของบาทสิเป็นจังได ฝากให้กำลังใจและกดติดตามกดกระดิ่งให้บาทนำไปกันเลยครับพี่น้อง บิดกุญแจแล้วครับ สตาร์ทเครื่องครับพี่น้องระหว่างทางสิเกิดหยังขึ้นแน่กะเดี๋ยวเราไปรับส้มไปน้ำกันนะครับแวะเติมน้ำมันเติมพลังก่อนพี่น้องจังที่เดินทางต่อครับตอนนี้ก็อยู่ที่ปตท.ม.กรุงเทพครับผมนะฮะเส้นจะไปธรรมศาสตร์เนาะ ก็เป็นทางผ่านพอดีครับก็แวะเติมน้ำมันเนี่ยมันเต็มทั้งเรียบร้อยครับผมนี่ลุยกันต่อฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มกับ 6 นาทีครับเนาะน่าจะไปถึงภูทับเบิกแถวๆผลประมาณตี 3กว่าครับพี่น้อง คิดว่านะ ตี 3กว่าตี 3ตี 4เนี่ยครับไปถึงภูทับเบิกตอนนี้เขาก็ออกจากมอกรุงเทพฮะมุ่งตรงสู่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์จ้าไปน้ำกันพี่น้อง แค่เจ้าบอกว่าอยากเจอ80 อำเภอก็บ่เป็นปัญหา ก็ย้อนคิดฮอดแก้วตาไอ้ ตี 2:44 นาทีนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ63 กิโลนะครับขึ้นเขาแบบม่วนซ้ายม่วนขวาแล้วเดี๋ยวบาสจะถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับตอนนี้แวะเติมน้ำมันอยู่ปั๊มปตท.ก่อนจะขึ้นเนาะ บ่ฮู้ว่า แถวนี้สิมีที่พักบ่แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ง่วงนะอยากขับรถต่ออยู่สินะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะฮะพี่เส้นไปทางเนี้ยมันจะมีที่พักไหมครับ แบบ
ไปทางนี้เหรอฮะ
ครับขึ้นไปทางเขาค้อแล้วเนี่ย
ไอ้ จะไปเขาค้อมีอยู่
จะมีที่จอดพักจอดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับแบบระหว่างทางขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางขึ้นไปไม่มีจะมีจอดแค่ตรงจุดชมวิวเป็นระเบียง
ไม่มีนะ อ๋อเขาสามารถให้จอดได้ไหมจอดยาวๆได้เลยใช่ไหมโอเคครับขอบคุณครับพี่เราไปหานอนทางบนดีกว่าอุ้ยอันนี้
จอดตรงนั้นได้ ได้
tie-in เนี่ยคนอ้วนจูเนอร์ใน tie-in หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตายสปอนเซอร์ข่อยมาเด้อนี่ได้เต็มๆเลย <laughs> กะเดี๋ยวคิดว่าจะไปนอนหมองจุดชมวิวเลยเฮาสิแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วเอาโดรนบินขึ้นแบบเห็นแบบภาพแบบสวยงามสวยงามแบบ มีสีหิ้วใจคักเนาะ ไปบอกบ่ค่อยรู้เรื่องดอกพี่น้อง มันเดึกแล้วไป ครับผม ฮอดแล้วฮอดแล้ว ครับภูทับเบิกพี่น้องอุ้ยวิวแบบวิวงามแน่พี่น้องมื้ออื่นเช้าเฮาไปเบิ่งกันนะครับจริงๆทางเป็นขึ้นมากกับเป็นตาย้านเนี่ยแต่ว่าบาก็เลยต้องหยุดก่อนเนาะพี่น้องมันน่ากลัวมันทางมันแบบ จริงๆกลางวันน่าจะไม่เป็นไรแต่กลางคืนเนี่ยแบบโอ้ยแต่ยากแน่ไป ตี 4ตรงครับพี่น้องมาได้ห้องพักครับเป็นตรงนี่ครับห้องพักชื่ออะไรนะบ้านอะไรสักอย่างมันขาดพี่น้องผมก็ไม่ได้เบิ้งเลี้ยวกันมา บ้านลานกลางเต็นท์อะไรสักอย่างนะครับผมก็เขาบอกว่ามีห้องว่างพอดีคือผมจะเช็คอิน เป็นประมาณแบบตอนนี้เลยแล้วก็เขาก็เลยคิดให้ราคาเป็น 3,000 โอ้ก็โอเคได้พี่น้อง วิวแบบว่าแบบตื่นเช้าขึ้นมาในวิวงามวิวสวยเลยครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งวิวบรรยากาศตอนเช้านะครับผมแบบว่าเขาจะเป็นทะเลหมอกได้ไล่เขาไปเดี๋ยวนี้ขออนุญาตพักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันอีกที่นึงตอนเช้าครับผมพี่น้อง บ๊ายบาย Good morning ยามเช้าครับพี่น้อง และนี่ก็คือวิวบรรยากาศที่พักที่ผม จับจุหาแลน <laughs> ก็เอิ่นว่า จับพลัดจับผลูนะครับพี่น้องตอนแรกตั้งใจว่าสิขับรถ แบบไปหาจอดนอนข้างทางแต่ว่า มาเจอตรงนี้ทุกคนมันจึ้งมากทุกคนดูสิดูวิวโอ้โหนี่เดี๋ยวผมยืดกล้องให้เบิ่งเด้อ ดูสิทุกคน ป๊าดมันจัง โอ้ บ่เห็นอย่างเลย <laughs> หมอกกำลังพอดีนะครับแต่ว่าอันตรงที่ผมยืนอยู่ตอนเนี้ยคือผมจะถ่ายตรงโดรนให้ดูนะ
แค่เจ้าบอกว่าอยากเจอ80อำเภอก็บ่เป็นปัญหา ก็ย้อนคิดฮอดแก้วตาอ้ายสิเฝ้าเพิ่นไปหาคันรถพังก็สิแล่นมันเกือบขาดกะทางมาไล่กะทางก็บ่ได้ย้านนี่ยากดอกเด้อเพียงแค่เจ้าบอก
อ่ะพี่น้องตรงนี้เดี๋ยวเราจังว่ากันผมเก็บบรรยากาศที่ว่าตอนที่มันบ่มีหมอกคลุมนะครับบางหันเนี่ยคือเอาโดรนขึ้นบินแล้วก็ถ่ายอินเล็กน้อยนะครับมันจะไม่มีหมอกคลุมนะตอนนี้คือเฮาสิไปผาหัวสิงครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งผาหัวสิงนำกันกับบาดบักคักเด้อพี่น้องเด้อ EP นี่เป็น EP ที่1ในการท่องเที่ยวของผมแล้วเฮาไปเจอกันผาหัวสิงไป และนี่ก็คือ เขาหัวสิงครับพี่น้อง มาฮอดแล้วนะฮะโอ้โหบรรยากาศพี่น้องเอ้ย หัวสิงเขาว่ะ งามบ่ล่ะพี่น้องว่า น้องเพลงครับ แบบใดแบบนึงครับเพราะว่าลมมันแห้งหลายครับอันตรายครับพี่น้อง ไปตอนนี้อุณหภูมิครับ19องศาพี่น้อง เนี่ย19องศานะครับตอนเวลา 7:40 น.นะครับ โอ้ย งามครับพี่น้องเนาะ ยอดภูคาเฟ่พี่น้อง
กวนเอง
เอาสังขยาก็ได้ครับ
ใบเตยกับชาไทยเอาแบบไหน
ใบเตยหนึ่งแล้วก็ใบเตยหนึ่งก็ได้ครับเอา
ใบเตยหนึ่งนะจ้ะ
มาจิ้ม ครับผม
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับบรรยากาศข้างในร้านครับพี่น้อง ยอดภู คาเฟ่เด้อนี่ ยอดภูคาเฟ่ภูทับเบิกครับพี่น้องผมแบบบ่รู้ว่าสิโฟกัสตรงใดก่อนพี่น้องมันงามไปเบิดเบิ่งติล่ะ สิโฟกัสอิหยังจั่งใดก่อนเอาเบิ่งเอา เอานะ นี่ขนาดว่ามื้อนี้หมอกหนาเด้อนี่พี่น้อง มันแบบฟินแรงครับ พู้นน่ะ โอ้ย19องศาเนี่ยผมก็ว่าเย็นสบายแล้วสำหรับผมแล้วนะผมถือว่าผมบ่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้อยู่ได้พอดีทนได้ <laughs> มักอากาศเย็นๆมัก <laughs> แล้วเราไปกินข้าวเช้ากันครับผม แล้วเราจั่งสิไปจุดต่อไปเนาะก็มาเบิ่งกันครับ นี่ก็คือร้านกาแฟครับพี่น้องครับดีนะผมว่าบรรยากาศดีแห้งแล้วก็หมอกแอบเยอะเนาะแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่เขาจางลงด้วยนะครับสำหรับผู้ใดแบบหาร้านกาแฟตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศดีๆครับผมว่าที่นี่ตอบโจทย์เลยนะสำหรับสายเที่ยวนะนี่บางที่ล่ะพูดนะ แต่ว่ามันนี่หมอกหนานิดนึงแต่ว่าก็ได้อยู่ <laughs> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันดีกว่านะครับไปเลย กินบ่อเปิด และตอนนี้ผมก็อยู่ที่อาคารหอดูดาวนะครับ ที่วัดอุณหภูมินะครับนี่ นะหอนาฬิกากันเลยพี่น้อง นะครับ เขาบอกว่าเป็นยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับผมสูงกว่า 1,768 เมตรว่าสั้นพี่น้อง
เจ้าบอกว่าคิดถึงเฮาก็ฮู้พึงว่าพูดจริงหรือเปล่า อันก็อย่าบ่เล่นเด้อสาวสิฟ้าวไปฟ้าวไป แค่เจ้าบอกว่าอยาก
โอ้ ทางนี้งามพี่น้องพูดนะ
เป็นปัญหา ก็ย้อนคิดฮอดแก้วตาอ้ายสิฟ้าวปืนไปหาคันรถ
พี่น้องได้เวลากลับไปพักผ่อนครับเดี๋ยวเราออกมาลุยอีกที่หนึ่งก็คือช่วงแลงๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้ผมเริ่มเบิดกำลังแล้ว
ไม่อยากดอกเด้อเพียงแค่เจ้าบอกไม่อยากที่เธอ อีกร้อยอำเภอก็ไป
สวัสดียามบ่ายครับพี่น้องตอนนี้ให้ก็ตื่นครับ <laughs> หลังจากนอนหลับไปครับก็ไข้แน่ครับมีเหือมีแห้งกันมาแล้ว โอ้พี่น้องมันดีแห้งอีหลีเด้มันแบบ บรรยากาศมันได้มากๆเลยครับสำหรับผู้ใดอยากมาเที่ยวช่วงนี้นะผมว่ากรกฎาเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยครับเพราะว่าฝนกับบ่ได้หนาแล้วไม่ได้ฝนก็ไม่ได้หนามากหมอกกับพอดีพอดีครับแต่ว่าช่วงเช้าจะเยอะไปหน่อยนะตอนนี้เขาจะมองบ่เห็นเลยเด้เนี่ยแถวเนี่ยที่มันแบบคุ้มไปฮอดในบ้านผมเลยที่ผมพักเนี่ยแต่ตอนนี้คือหมอกไปหมดแล้วครับพี่น้องตอนนี้คือเป็นแบบนี้แหละฮะ มันจะเป็นกระจุกอยู่ข้างล่างแล้วครับนี่ครับที่ต่อไปนี่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปไสต่อครับเพราะว่า vlog กงกงแห้งเป็น vlog ที่แบบบ่มี <laughs> ไม่มี plan นะพี่น้องผมบ่มี plan ว่าเฮาสิมาเที่ยวอีหยังเลยนะบ่มี plan ว่าเฮาสิมาเฮ็ดอีหยังอ่ะเดี๋ยวเฮาจะไปวัดป่าภูทับเบิกพี่น้องประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วก่อนกินข้าว กลางวิวภูเขาพี่น้องมาเด้ออู้พี่น้องย่ำไหมย่ำวุ้นเส้นเขา เดี๋ยวต้องลองชิมรสชาติเบิ่งว่าแซ่บบ่ พี่น้องแซ่บครับ แซ่บไปดี เดี๋ยวลองผัดกะเพราบ้าง เนี่ย เป็นวอล์กเที่ยวครั้งแรกของบาสนะครับบาสก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกคนเอ็นดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้บาสด้วยครับเด้อ จอดหน้าเงื่องแห้งพี่น้องรถ <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดป่าภูทับเบิกเลยนะพี่น้องฮอดแล้วพอดี ถามเพิ่นละเพิ่นว่าให้บินโดรนได้ นี่พี่น้องโอ้พระอาทิตย์เห็นงามๆไป เมื่อเรื่องวันนี้นี่แพ้ได้นี่ทางขึ้นวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ต้องย่างขึ้นไปอ่ะ โอ้ ตาย ตายคือตาย โอ้พี่น้อง ชันนี่เลย เฮ้ย ตายกูตาย มันหมู โอ้ยมันหมู ตายกูตาย ตาย โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ชันแน่ ขึ้นมาถึงหมองเลย ขึ้นมาบ่ถึงหมองบ่จัก สงสัยสิมาผิดหมอง นี่ล่ะ ทุลักทุเลเที่ยวบ่ฮู้ว่ามันขึ้นทางไหน สงสัยสิขึ้นบ้างนะ ไปกันต่อ พี่น้อง อย่าไปท้อ เพื่อวิวที่สวยงามครับ เฮ้ยตายตายกูตายย่างขึ้นไปผิดหม่อง พี่น้องเอ้ยเมื่อยเติม โอ้ยตายกูตาย ประกาศอ้าวบาทละกู แหวหลอด แหวหลอดฮอดแล้ว เหงื่อแตกเหงื่อสัตว์ เฮ้ย ตอนนี้เราสิไปเก็บบรรยากาศ มุมบนนะครับพี่น้อง แดดลมลมตกพี่น้องตอนนี้เราก็ได้เวลากลับไปพักผ่อนต่อครับพี่น้องมึงจะโอ้ยงามเนาะ ครับบางงานก็ได้เก็บบรรยากาศแล้วครับสำหรับ วิวเนาะวิวของวัดป่าภูทับเบิกครับพี่น้องก็เป็นช่วง ยางลงครับบางงานยางเกิดมาโอ้เมื่อย โอ้วัดนี้บรรยากาศดีแห่งพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากมาเที่ยวผมแนะนำช่วงหน้าฝนเลยครับช่วงหน้าฝนนี้ผมว่าดีที่สุดล่ะกับทริปทุกละหกเนาะ <laughs> เที่ยวไปเรื่อยบ่มีแผนบ่มีหยังสักอย่าง ไปพอกันเด้อพี่น้องอยู่ที่พักเลยครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องอาบน้ำกินข้าวอะไรเรียบร้อยครับเดี๋ยวขากลับครับผมสีแวะไปเขาบอกว่าอาหยงคาเฟ่นี่วิวสวยอีกหนึ่งที่นะครับเดี๋ยวบาสสิไปนั่งกินกาแฟก่อนกลับบ้านนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปอาหยงคาเฟ่ครับพี่น้องก่อนที่เราจะปิดทริปนี้กันพี่น้องไปครับ เอาอะไรพี่น้องตอนนี้ผมกลับมาอยู่ที่ อาหยงคาเฟ่นะครับผม วิวแบบว่าโอ้โห งามเด้ ครับ ก็ตอนนี้ก็ จะได้กลับแล้วครับเดี๋ยวเป็น ที่สุดท้ายที่บ้านอาแวะนะครับเดี๋ยวแกไปเติมมานั่งก่อนแล้วเราจึงจะได้กลับบ้านไปลุยงานกันต่อครับพี่น้องก็ที่มีคอนเสิร์ตใหญ่ของ Double Mass นะครับผมในเดือนรู้สึกว่าจะเป็นเดือนกันยาหรือว่าสิงหานะรอชมกันนะครับเด้อพี่น้องเด้ออ่ะไป เดี๋ยวเราไปดื่มด่ำบรรยากาศกันครับผม
แค่เจ้าบอกว่าอยากเจอ80 อำเภอก็บ่เป็นปัญหา แกย้อนคิดฮอดแก้วตาไอ้ที่เฝ้าเปิดไปหาคันรถพังก็สิแลนมันเกือบขาดกะทางมาไล่กะทางก็บ่ได้ยานไม่ยากดอกเด้อเพียงแค่เจ้าบอกว่าอยากให้เธอ อีกร้อยอำเภอก็ไป โอละเนาะโอละเนาะโอละเนาะถ้าใครอยู่บ่โอละเนาะโอละเนาะโอละเนาะบิดรถจังบอกโอ้ยได้เนาะโอ้ยได้เนาะโอ้ยได้เนาะน้ำมันบ่พอมันบ่พอมันบ่พอกะสิแล่นไป
สำหรับทริปต่อไปนะครับผู้ใดอยากจะให้บาสไปเที่ยวที่ไหนหรือไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้บาสนำเด้อครับเด้อสำหรับผู้ใดที่มาติดตามใหม่ก็ฝากให้ติดตามต่อไปเด้อครับและก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนนำนะครับเด้อเพราะว่ามื้อนี้บาสก็มาแบบฉุกละหุกแห้งแบบไม่ได้มีแผนอะไรมาก่อนเลยเอาง่ายๆซะคือซื้อก็อ้าวไปภูทับเบิกขับรถออกจากบ้านมาเลยครับแล้วก็เป็น vlog ที่แบบว่าอีลุงตุงนังอ่ะพี่น้องมันอะไรที่แบบว่าจับพลัดจับผลูมากๆเลยคือสิมากกับมามองพักกับบ่มีกับไข่แน่กับมาเจอไล่คุณครูนะครับพี่เขาก็ใจดีมากเลยเขาก็โอเคมาถึงตี 3โอเคงั้นเดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบให้เฮาได้อยู่แบบตั้งแต่มื้อที่เฮามาถึงเลยอย่างเงี้ยอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปต่อไปสิไปเที่ยวไสหรือจะทำอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันใน EP หน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
ไอ้สิเฝ้าปืนไปหากันรถพังกะสิแลนมันเกือบขาดกะทางมาไล่กะทางกะบ่ได้ยานได้ยากดอกเธอเพียงแค่เจ้าบอกว่าอยากให้เธอ อีกร้อยอำเภอก็ไป